สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้นะคะเซลปุ๋ยมาขอนำเสนอเด้อค่ะรถโตโยต้าเจ้า Veloz เด้อค่ะ เป็นรถที่ยอดนิยมขายดีดีค่ะมื้อนี้เซลปุ๋ยขออนุญาตเว้าภาษาท้องถิ่นบ้านเฮาเด้อค่ะจังใดก็ฝากนะคะ ฝากโปรโมชั่นดีดีค่ะของโตโยต้านะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าต่างค่ายนะคะ ออกรถง่ายง่ายค่ะหนึ่งบ่ต้องใส่คนค้ำเลยค่ะสองดาวน์ก็น้อยก็ได้นะคะ สามนะคะ ลดดอกจากดอกเดิมนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะคะ จากดอกปกตินะคะ มาเบิ่งเจ้าโตโยต้า Veloz เด้อค่ะ ราคาหลักแสนแต่ว่าออปชันนี่หลักล้านเลยค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เทียบเท่ากับรถ Fortuner รถหลักล้านเลยค่ะ ถือว่าออกรุ่นนี้คุ้มแฮงแฮงค่ะ จังใดก็ฝากในเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ให้เซลล์ปุ๋ยดูแลที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เจ็ด สาม สอง สอง สองเด้อค่ะ โปรโมชั่นย้ำคือเก่าเด้อค่ะ ออกรถง่ายๆนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าต่างค่ายหรือพนักงานประจำที่เฮ็ดงานเกิน สาม ปีนะคะหักเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร หรือลูกค้าเก่าลูกค้าต่างค่ายนะคะผ่อนรถมาเกิน สาม ปีผ่อนมาดีประวัติดีนะคะ ออกได้สำบายเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ